สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊ก ก็วันนี้ เมนูไก่กันบ้าง เป็น นี่ครับ ไก่นึ่งสมุนไพร ก็ง่ายๆเลยวันนี้ใช้สะโพกไก่นะครับ3สะโพกใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการตำเครื่องหมักก่อนเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็ส่วนผสมก็จะมีนี่นะครับพริกไทยประมาณสัก20 เม็ด แล้วก็รากผักชีนะครับ2ราก ก็เดี๋ยวโขลกก่อนเลย มันค่อนข้างแหลกยาก เอาแค่พอแตกก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงเราก็เดี๋ยวหมักอยู่ดี เสร็จแล้วก็ต่อด้วยพริกไทยนะครับกระเทียมนะครับ กระเทียมก็ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ ผมแกะไว้2ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเอาไว้ทำน้ำจิ้มอีก ครึ่งหนึ่ง ใส่พริกเลยแล้วกัน ใส่พริกนิดหน่อยนะครับ ให้มันมีรสชาติเผ็ดมาด้วย แล้วก็เป็นตะไคร้ เพราะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปโขลก มันแหลกยาก ใช้ครกดิน เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปโขลกสักครู่แล้วกันครับ นี่นะครับ พอเราโขลกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ คือเอาแค่พอแหลกนะครับ ไม่ได้ละเอียดมาก ก็เดี๋ยวเราไปหมักเนื้อไก่กันดีกว่าครับ โอเค เนื้อไก่มาแล้ว ก็เครื่องหมักมาเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็ตามด้วย ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสนิดหน่อยนะครับ เกลือป่น โอเค คราวนี้เราก็ คลุกให้เข้ากัน ถ้ามีกระมังใหญ่ๆก็จับลงขยำได้เลยนะครับ วันนี้มีแค่นี้แหละ <laughs> ถ้วยเล็กๆ โอเค นี่ครับ เราจะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้แล้วก็ โรยใบมะกรูดไว้ด้านบน ให้มันหอมๆ โอเคเป็นอันเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะหมักไว้ประมาณสัก 15-20 นาทีแล้วก็เอาไปนึ่ง ระหว่างนึ่งก็เดี๋ยวเรามาตำน้ำจิ้มกันครับโอเคเดี๋ยวผมเอาไปหมักนะครับ ในส่วนของน้ำจิ้มนะครับก็จะมี รากผักชีนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความหอมให้น้ำจิ้มแล้วก็จะมี กระเทียม นี่นะครับที่แกะไว้แบ่งไว้แล้วแล้วก็จะมีพริก วันนี้ใช้พริกแดงล้วนๆเลยนะครับ ก็เริ่มจาก รากผักชีก่อนเลยครับเพราะว่าแหลกยากสุด เดี๋ยวผมใส่รวมทีเดียวแล้วกันแล้วก็ขออนุญาตไปโขลกเพราะว่ามันโขลกยากนิดนึงส่วนผสมก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆพอดีตอนนี้อยู่ที่ห้องมันโขลกแล้วเสียงมันดัง ก็จะมีรากผักชีกระเทียม แล้วก็พริกครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปโขลกครับ นี่นะครับ โขลกมาแล้วก็จะประมาณนี้คือผมไม่ได้โขลกให้ละเอียดมากเพราะยิ่งละเอียดมันจะยิ่งเผ็ด ผมจะใช้หยาบๆนิดนึงก็แนวลูกทุ่งลูกทุ่งผู้ชายผู้ชายอะนะครับประมาณนี้ครับแล้วก็ต่อไปเราจะ ปรุงรส ก็เริ่มจากน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็มะนาวนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับผม มันจะข้นๆนัวๆแบบนี้ เพื่อนๆจะต้องเติมน้ำต้มสุกหรือไม่ก็น้ำที่เรานึ่งไก่นะครับแต่ถ้าให้ดีควรจะเป็นน้ำที่เรานึ่งไก่ ซึ่งค่อนข้างจะทำให้หอมหวาน ผมใช้น้ำต้มสุกแล้วกันง่าย เพิ่มหวานอีกนิดนึง โอเคละ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกัน นี่นะครับ เราก็ได้น้ำจิ้มของเราแล้ว ก็ โรยผักชีด้านบนนิดหน่อยโอเคเสร็จเรียบร้อยครับ นี่เลย ก็พักไว้ครับเดี๋ยวรอไก่เราสุก โอเคครับตอนนี้น้ำเราเดือดแล้วนะครับก็ เอาไก่ลงไปนึ่งเลย ร้อนนิดนึง นี่ครับ หลังจากน้ำเราเดือดเราก็จะเอาไก่ลงไปนึ่งไว้ในซึ้งนะครับแล้วก็ปิดฝาเลย คราวนี้เราก็รอจนกว่าไก่จะสุกนะครับ ครับตอนนี้ไก่เราก็สุกแล้วนะครับผมใช้เวลานึ่งมาประมาณ30นาที โดยประมาณนะฮะเท่าที่จับเวลาก็นี่เลยหน้าตามาเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมปิดไฟเลยแล้วกัน ควันมันขึ้น เราจะได้ไก่นึ่งสมุนไพร ฉ่ำๆของเรา เอาไว้ทานกันแล้ว ก็เดี๋ยวไปตักใส่จานเลยแล้วกันครับ ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เพื่อนๆก็ลองทำทานดูน้ำจิ้มก็เนี่ยฮะ อันเดิมของเราเลยประมาณนี้ ส่วนผสมก็จะเยอะนิดนึงแต่ ก็เหมือนพวกส่วนผสมของต้มยำอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวโจ๊กเขียนมาให้ที่ด้านล่างคลิปเหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็ลองทำทานดูติดขัดยังไง มีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับ เมนูนี้ก็เพิ่งเคยทำเหมือนกัน ไม่ได้ทำบ่อยๆนานๆทำที โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ยังไงอย่าลืมฝากช่องโจ๊กด้วยนะครับกดติดตามด้วยครับบ๊ายบายครับ